Uh, close your eye มองตาพัสดุไปอยู่ Close your eye Okay Close your eye บ๊อบี้เขา one two three เล่นแล้วก็ต้องเก็บเก็บยังไงก็ได้ให้สะอาดแล้วแต่สิเลี้ยงเลยเดอ้อแล้วแต่สิเก็บสอนตั้งแต่หน่อยซูมเมอร์นี่บอลแลนเก็บเองเลยเล่นแล้วก็ต้องเก็บเด้อคา่ะอีแม่บ๊อบีเวลาปานนันเดอ้อข้าเล่นโทรศัพท์อยู่ผ่านชิวา <laughs> ตั้งโทรศัพท์แอบไทยไว้อีพออีแม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์เซ้ยจนลืมมาลูกจะของเก็บของเล่นจนมันแล้วจนมามาโซ่พอกับแม่แล้วแล้วว่าสันว้าวโซคกรีนปาดลูกไส้่อยเออครอสชัวร์ไอส์บ๊อบบับปัสเซฟรายยูครอสชัวร์ไอส์บ๊อบไโย่ no d โ n t k n ด w what is that บอบไมโย มัศวัยบ๊ามี่เขาหนึ่งสองสามวันนี้ขี้คอนมาดูให้ขี้ขี้มัศวัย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 ม เดี๋ยวยังไม่เสร็จนี้เลยเอา e e e เอาเา One two t Mushroom Mushroom ตัวตัวตัว Mushroom เด็ดตัวตัเอาไคตาคกูใหญ่เออมันยัไม่ถ่าอันนี้ซื้อมาเป็นเซตมนเลยดอ่วนั่เอา One two t อะไรขอเร่เป็นพิเริเขอเร่งไหนอะนะมันมาเป็นเซตเด้อเขาไ่ได้ตั้งใจซื้อลูเด้อตูกระต่ายเิง่ีอยตั้งใจซื้อมาดี่เราหองหยิงหน่งสอง1 2 3โยชิโยชิ